สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกแล้วกับ เจ เอ็น เอ Channel USA นะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอเลยค่ะ อืม สำบายดีบ่คะ ข่อยก็สำบายดี <laughs> บ่ได้ลงคลิปนานพี่น้อง เพราะว่าอันอยู่ในช่วงอันลางาน พี ยู ค่ะพี่น้องจ๋า ก็เลยบ่ได้ลงคลิป <laughs> ขอโทษเด้อจ้าที่บ่ได้ไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะ อันก็สิไปอยู่ค่ะ แต่ว่ามันอยู่ในช่วงอันพักร้อนอยู่นะค่ะ ก็เลยอันบ่ทันได้ไปหาเพื่อนๆเนาะ <laughs> ก็ไปเป็นบางคนเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่ได้ไปทุกท่านนะค่ะพี่น้องจ๋า อัน อันมื้อนี้ข้อยก็มาเฮ็ดคลิปซื่อๆนี่ล่ะ บ่มีอิหยังมาเว้าสู่ฟังดอกพี่น้อง อัน อันข้อยก็คิดฮอดพวกเจ้าซื่อๆนี่แหละ ข้อยก็เลยมาเฮ็ดคลิป อัน อันพวกเจ้าสิลืมข้อย <laughs> ว่าบ่ลงคลิป อันบ่แม่นนอนจอแล้วบ่ บ่สิว่าแล้วเนาะ อันบ่ได้ลงคลิปเนาะจ้ะเนาะ มัน มันบ่มีแนวลงแหมพี่น้อง ข้อยก็จักสิลงอิหยังเนาะ อัน อ่า บ่มีแนวมาเว้าสู่ฟังจั่งซี้นะพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่มีคลิปลงหั้นน่ะ อืม ส่วนมากก็สิลงบ้านบ้านนี่ล่ะจ้ะ บ่มีแนวลงก็บ่ลงเนาะจ้ะเนาะ มื้อใดมีแนวลงก็จั่งสิลงเนาะ <laughs> อัน เป็นจั่งใดแหน่น้อท่องเที่ยวเมืองไทย อันเขาเปิดประเทศให้เข้าแล้วก็มีหลายหลายคนเพิ่นกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ดีใจนำเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ ข้อยบ่ได้กลับง่ายดอก ข้อยลูกข้อยเข้าโรงเรียนอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสถานการณ์มันบ่คงที่ ข้อยยังบ่ไปไสดอก <laughs> เดี๋ยวไปแล้วมาบ่ได้ <laughs> อันโทรศัพท์ข้อยพี่น้องจักมันเป็นอิหยัง โทรศัพท์ข้อยชาร์จแบตเตอรี่บ่เข้าจักเครื่องเลยพี่น้อง สี่เครื่องเป็นพร้อมกันเลยแหมพี่น้อง งง งงขนาดเลย อันตั้งแต่มาเฮ็ดอัน พี ยู เนาะพี่น้องเนาะ อันอายุการใช้งานมันสั้นลงอีหลีเดะโทรศัพท์นี่ แบบว่า อั่น จากเคยใช้สองปีสามปีก็สิบ่ถึงปีแล้วพี่น้อง <laughs> มันเริ่มสิไปแล้วใกล้สิตายแล้วโทรศัพท์ข้อย <laughs> สิได้ซื้อใหม่อีกแล้วบ่นี้ <laughs> แบตชาร์จบ่เข้า ฮะ แอรอนตื่นแล้วได้ยินเสียงมัน ครับ เสียงรถก็ดังดังพี่น้อง เพราะว่าอยู่หน้าบ้านเขาเป็นรถที่มันมาเฮ็ดความสะอาดนะค่ะพี่น้อง แอรอนจะเอาโทรศัพท์เหรอ เอาโทรศัพท์ให้ลูกก่อนค่ะพี่น้อง มันจั่งสิบ่กวน อั่น ให้มันไป อั่น เล่นอยู่ฝั่งพู้นเนาะ อื้อ อืม ตื่นแล้วนอนครึ่งชั่วโมงเองพี่น้องเอ๋ย อันใกล้ Black Friday แล้วพี่น้องข่อยก็สิไปอันซื้อของเนาะค่ะเนาะ จักสิไปซื้ออิหยังดอก ไปเบิ่งเอาไปเบิ่งเอาดาบหน้าล่ะพี่น้อง เผื่อมันมีแนวอยากได้ อัน อันไปเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็บ่มีแนวซื้อดอก แต่ว่าของมันลดน่ะบัดพี่น้องมันก็อาจจะซื้อตอนนั้นแหละ <laughs> วันศุกร์นี่สิพากันไปเที่ยวกับหมู่นัดกันกับหมู่ไว้เรียบร้อยแล้วสิพากันไปเที่ยวไปช้อปปิ้งเนาะค่ะเนาะ ของแบรนด์นอกแบรนด์เนมทุกสิ่งทุกอย่างลดราคาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากซื้อก็ไปซื้อเด้อ <laughs> อันสำหรับข่อยนี่สะพายกระสอบดอกเพราะว่าอันมีลูกน้อยนะคะเนาะต้องถืออิหยังที่เป็นแบบว่าอันกระเป๋าใหญ่ๆใส่แพมเพิร์สใส่น้ำใส่นมใส่ขนมไปจั่งซั้น <laughs> ครับ ครับผม ว่าสิกินกาแฟก็ย้านดีดพี่น้องคืนนี้ย้านนอนบ่หลับก็เลยสิบ่กินซ้ำ อั่นข่อยนั่งเหงานอนอยู่งาบๆอยู่ <laughs> อันคิดฮอดทุกๆท่านนะคะ อัน อันเดี๋ยวข้อยสิไปเยี่ยมไปเยียนทุกๆท่านนะคะ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นี่ข้อยเห็นเบิดอยู่ค่ะ แต่เพียงแต่ว่าอันยังบ่ทันได้ไปเนาะค่ะเนาะ อันยังอยู่ในช่วงลาพักร้อนอยู่ อะไรลูกเอามานี่เร็วไหนแม่มีดูให้สิเอามานี่ อันลูกลงมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้า อันมื้อนี้ก็มาบ่โดนบ่นานเนาะจ้ะเนาะ มาแค่ทักทายอันพวกเจ้าซื่อๆอันข้อยคิดฮอดเนาะจ้ะ อันคลิปนี้ก็อันลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ อันฝากกดติดตามกูนี่เด้อค่ะพี่น้องจ้า อันเป็นกำลังใจให้ข้อยแหน่ อันเฮ็ดมาเป็นปีแล้วนี่อันบ่ทันได้ผ่านอยู่ <laughs> เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ